มาแล้วมาเจอแล้วตรงนี้เป็นทางด้านของโนแคปนั่นเองครับที่ตายไปครับด้านล่างมีคนเคลียร์อยู่ด้านบนมีคนเชิงอยู่ด้านบนฮะแล้วออกมาด้านนอกตรงนี้เห็นแล้วครับว่านอนอยู่ทางด้านนอกครับตัดสินใจป๊อประเบิดแต่ว่านี่ฮะเรียบร้อยครับลุกลงไปด้านล่างอีกหนึ่งครั้งครับตรงนี้ฮะนะรินจะคนเดียวเก็บ3หรือเปล่าแล้วกันเรียบร้อยเลยตรงนี้ครับ triple kill ไปเลยครับซัดไปคนเดียวหนอดหนอดแล้วเรียกว่าอังกฤษครับ อุ้ยแล้วนี่ปาดซ้ายมาตรงนี้เรียบร้อยครับทางด้านของรีวิโอซ่าครับน้องไปน้องปาล์มของเราครับแล้วเหลือบอยคนเดียว one on one ฮะตรงนี้สำหรับ2ทีมนี้ครับแล้วด้านบนครับมีการตัดน็อกไม้ยังครับ ยังยิงแจมๆกันอยู่ครับโซฟีเหมือนจะงัดแกนเนตแต่ว่านี่ฮะจังหวะ timing พอดีแล้วก็โดดลงมาเอาแล้ว drop shot รอแต่ว่าไม่ไหวครับเป็นบอยครับเก็บ double kill ปิดทางด้านของนีออนออกไปเลยครับวิเคราะห์ของน้องมานเนี่ยจะสามารถที่จะ โอ้ย ได้หรือเปล่าแล้วขวามือมีการยิงมานี่ฮะหามุมจนได้ครับตัดสินใจอุ้ย โอ้โซฟีครับถือว่าตัดสินใจได้ฉลาดมากๆครับ ถึงจะเจ็บแล้วขอวัดสุดแล้วตัดไปได้หนึ่งคนตรงนี้ฮะทางด้านของหมาเหมียวที่คิดไว้โอ้ยเหลือแค่คนเดียวแล้วครับ
มาเหมียว 100%
เหลือคนเดียวคุณก็ไม่หวั่นเหรอ
ไม่หวั่น
ไม่หวั่นไม่หวั่นโอเค
ไหว ผมเชียร์เขาเต็มที่
ยิงกันไวจัดใช่ครับถือว่าไวมากๆแล้วเนี่ยตัดหัวไปเรียบร้อยหมาเหมียวออกไปที่3เลยครับบอกเลย
อ้าว
100% ไม่มีอยู่จริงนะเราอย่าไป ลอกดีกว่าเดี๋ยวผมให้หน้าที่คุณมาไปคิดคำพูดอุ้ยปาไม่ถึงเลยสักลูกนะตรงนี้ครับบีทีและเหมือนจะพยายามสร้างสถานการณ์ฉีกขวามาตรงนี้แล้วแล้วคูณ3โดนยิงสวนเลื่อนเหลือ18ตรงนี้ฮะฉีกซ้ายมาช่วยกันยิงแล้วโซฟินเนี่ยอย่างที่ผมบอก โอ้โห 2-1 อ่ะเอาเขาอยู่หรือเปล่าต้องรอดูนะครับตรงนี้ฮะ เอสแชมป์อาทิตย์นี้ เป็นการซ้อมแบบวันต่อวันนะครับแต่ว่า ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยน่าจะแชมป์เกมแรกมีโอกาสอยู่สำหรับทีมนี้นะครับเน็ตอีสปอร์ต
เนททั้งใจครับ
เอาได้เหรอ
เนททั้งใจ
ถ้าเน็ต ถ้าคุณเจอมาแบบนี้แล้วเน็ตที่2เนี่ยคุณซวยนะแล้วเรียบร้อยอะตรงนี้ฮะ โอ้เป็นเน็ตอีสปอร์ตครับ11 kill ปิดแชมป์ไปในครับแล้วตรงนี้มีการเกไม้ดักอุ้ยแล้วตกรถเฉยเลยครับตรงนี้ครับ
เกมไม้ ยับ
โอ้แล้วโดนเก็บ kill อย่างไวเลยครับเป็นโนแคปขับรถมาเหยียบกันไปทีแล้วตรงนี้รถมันจะระเบิดแล้วตัววัดยิงตกรถไปอีกหนึ่งคนครับตรงนี้ฮะ ผมถามจริงๆเถอะณัฐวัฒน์ครับเกมที่แล้วไปอัดอั้นไม่ได้เล่นหรือเปล่าครับทางด้านของโนแคปครับตรงนี้ซัดไป2แล้วซัดไป3แล้วครับ โอ้สวยงามมากๆครับสำหรับไฟนี้ครับในการอุ้ยแล้วนี่ฮะเป็นด้านไกลครับหมูกรอบครับไปทางด้านของเดชช็อตมาก่อน1น็อกและจังหวะนี้แหละครับที่เขาขึ้นมาชุบกัน JSK จังหวะ timing ดีเหลือเกินแล้วเห็นโอ้ยเรียบร้อยเลยครับซัดไปฟรีๆครับตรงนี้ฮะ
ขึ้นไหม
double kill ไป แล้วยังไงดีครับ2-3ครับกลายเป็นว่าโนแคปโนแคปจะปิดอุ้ยโอ้ JSK ครับถือว่า timing ดีมากๆแล้วเรียกได้ว่าสเปรย์คมจัดๆแล้วช็อตนี้ครับพีกซ้ายพีกขวาได้มาแล้วเหลือคนเดียวแล้วครับทางด้านของอีโมชั่นที่ prediction ไว้ด้านขวามีการไหลมาครับหมูกรอบแล้วเห็นตำแหน่งหมูกรอบไหมแล้วยังพะวงอยู่ครับด้านขวามีการ smoke มาแล้วเจอ JSK แต่ JSK เราตัดน็อกไปแล้วก็จริงแต่ว่านี่ฮะโดนสวนคืนไปโนแคป14 kill เกมนี้แชมป์ไปในเกมที่2 map Erangel ครับ
บอกตรงนี้รายการเจอไม่มีผลกับการเล่นนะครับ
เฮ้ยแต่ถือว่า
ใช่ครับ
แล้ว VT ครับเวนจิก้าครับรอรับอยู่ครับคอสกันซ้ายขวาแล้วเบนคิวอยู่ไกลจากเพื่อนตรงนี้บอยต้องรับคนเดียวแล้วน้องนายครับไปได้ท่านของ SKM ตรงนี้ต้องถอยมาก่อนให้เพื่อนค้ำหลังแต่ว่าตัดสินใจยิงตัวซ้ายก่อนแล้วเรียบร้อยครับตัดน็อกไปได้หนึ่งแล้วเนี่ย double knock แล้วบอยแต่ว่าโดนเทคขึ้นไป โอ้ตรงนี้ยังไงดีครับ ช่วยเพื่อนทันหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านของ VT กำลังจะเข้ามาด้านหลังแล้วนี่ทางด้านของเบนซ์พยายามจะดึงจังหวะอยู่และตัดสินใจยังไม่ซ้ำครับตรงนี้จับภาพมาด้านหลังตัดได้ไหมเรียบร้อยสุดท้ายเป็นทางด้านของโรฮิงญาปิดคิวสุดท้ายจากทางด้านของเน็ตอีสปอร์ตไปได้และตรงนี้เพิ่งลุกขึ้นมาธินกรตัดหนึ่งแล้วโอ้ยโดนสวนขึ้นไปเหมือนกันครับคิรัวรออยู่แต่ว่าเลือดแต่ว่านี่ฮะคิรัวโดนทางด้านของณัฐกิจครับน็อกไปเช่นเดียวกันเหลือกัน2-1โรฮิงญาจะตัดสินใจตัดก่อนหรือว่าจะชุบเพื่อนก่อนดีแล้วลุกขึ้นมาตรงนี้ตัดสินใจจะซ้ำแต่ว่าเขารออยู่แล้วไหวไหมอุ้ยยังสวยอยู่ยังได้อยู่แล้วเหลือกันวันออนวันมีคนกำลังจะเดินมาครับตรงนี้ตัดสินใจชุบก่อนเลยแล้วกันคาลิปเปอร์เดินมามี molotov อยู่ในมือบอกได้เลยว่ามีการจิกเท้าแน่นอนสำหรับไมค์2ของเราครับไม่พูดอะไรเลยนะฮะตรงนี้ขอภาคคนเดียวแล้วกันแล้วคาลิปเปอร์เดินเข้ามาเจอตำแหน่งแล้วตัด2เรียบร้อย double kill ครับตรงนี้ฮะโอ้เป็นกลางเหลือเกินครับที่ออร์คาเดมี่13 kill ครับ
ทำได้สวยแล้วนะครับ
ตรงนี้เลยครับ ว่าจะเจอไหมแล้วเห็นด้านซ้ายแล้วไม่มีหัวแล้วโอ้โหเต็มๆเลยเทสวันวันนี้ครับหนังจริงลิวัต
ของจริง
น็อกไปครับ โอ้จดเวลาฮะแปะไฮไลท์นิดนึงฮะน้องมานะโอ้โห
ใช่ครับ
แล้วเลื่อนเหลือหนึ่ง
อุ้ย ยังหลบได้ครับ
โอ้ยแต่เขาอยู่ขวามือนะครับนี่ฮะแบทเจ็ตครับเขามาแล้วครับแล้วกำลังจะยิงฟรีๆควักปืนมาเป็น SKS และเรียบร้อยครับยิงหลังเดาะไปทีครับ
เรียบร้อย
EQQ ดันหน้าเข้ามาก่อนแล้วเห็นตัดกำแพงแล้วยิงเข้าหัวไปตรงนี้ โอ้เป็น UMP อยู่เลยครับโลกซิสครับ โลกซิสไหวไหมยังไงดีตัดสินใจแฟดไปก่อนยังเล่นใจเย็นอยู่ครับ EXQQ แล้วป๊อปแฟดไปหนึ่งลูกโอ้โหแล้วเข้าไปมีอะไรใส่ให้หมดครับตรงนี้ครับแต่ว่า smoke มันหนาเหลือเกินแล้วพีไฟเข้าไปใน smoke แล้วแต่ว่าตัดโดนยิงทางด้านของโลกซิสครับเหลือคนเดียวเป็นโค้ชมาแล้วเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนตรงนี้เพิ่งดึงขึ้นมาครับแล้วสามารถที่จะปั๊มยาขึ้นมาได้เต็มด้วย วิ่งจูเข้าไปในบ้านครับนี่ฮะวิ่งกันเป็นหนังอินเดียครับน้องมานครับ แล้วตัดหลังมายิงฟรีๆแล้วตัดใจเก็บคิวไปได้เลยแล้วนี่ฮะโดนสวนคืนจากทางลีมิตอีสปอร์ตออกไปแล้วน้อยครับทางด้านของบอยโดนเทคขึ้นไปเหมือนกันโซฮายอนคนสุดท้ายแล้วนี่ฮะทางด้านของเบนซ์อยู่ไกลมากๆโซฮายอนรออยู่แล้วจอยซี่อยู่ขวามือตรงกำแพงครับน่าจะตัดใจชุบเพื่อนมาก่อนแล้วนี่ฮะหมูกรอบโดนเก็บคิวจากโซฮายอน เห็นตำแหน่งไหมยังไงดีครับ บอยซับที่น็อกอยู่แล้วเขาเลือกที่จะเล่นครับแทนที่จะชุบเพื่อนครับโซอายอนแล้ววัด skill เลยได้ยินเสียงก่อนครับตรงนี้ครับแล้วตัด kill อย่างไวแล้วเดลฟี่คานออกมาโดนเก็บ
มาช่วยแล้ว
kill ยังไงดีครับ flashing ไปทีโอ้ย flashing สวยด้วยแต่ว่าเนี่ยมีแฟลชย้อยๆมาเช่นเดียวกันครับต่างคนต่างแฟลชสวยครับ โอ้แล้วอีกลูกหนึ่งครับ flashing เข้ามาเต็มตาแล้วจะโดนปาดจากทางด้านณัฐวัฒน์แล้วเรียบร้อยแต่ว่ามีทางด้านของเบนซ์คิวครับคอร์สไว้ให้อยู่